สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน ยายแว่นชาแนลมาเจอกับเด็กๆอีกแล้วใกล้จะเปิดเทอมแล้ววันที่ ยี่สิบ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันยายแว่นมีสินค้าใหม่ๆมานำเสนอ มี Pop It นี่เห็นบอ Pop It นี่ Pop It เป็นสินค้าใหม่เป็นแบบกดบีบ กดบีบสิมานำเสนอให้เด็กๆเพราะว่าเฮาบ่ได้เจอกันหลังจากที่ปิดโควิดมาโดนนานเนาะเฮาก็เลย สรรหาสินค้าใหม่ๆมาให้อันนี้อันนี้เป็นสินค้าใหม่ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นแต่เพราะว่ามันจะเข้าสู่ฤดูหนาวเด้พอเข้าสู่ฤดูหนาวเฮาก็จะมีกังหันหมุนให้เด็กๆดูอย่างสวยงามมันจะหมุนเพราะว่ามันมีลมแล้วมันก็จะหมุนเหมือนแบบเป็นกังหัน เสร็จแล้วเราก็จะมีมีดพับมีดพับนี่ก็ไม่ใช่ว่าของใหม่ของเก่าแต่ ทำที่แบบทันสมัยขึ้นกว่าเก่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มี spinner เหล็กเข้ามา สวยงามเหมือนเดิม spinner spinner เด็กนะ มันเป็นเหล็กเหล็กแท้ ตามมาด้วย แม่เหล็กมหัศจรรย์ เงินเหรียญเงินอะไรที่ตกท่อเราสามารถเอาแม่เหล็กนี้ดูดขึ้นมาได้เราจะทำเป็น กำไลแขนก็ได้นะนี่ สวยงามเหมือนกันแล้วก็จะมีสปริง สปริงเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงแล้วก็มีดาบ มีมีดาบของเอ่อ ซามูไรดาบซามูไร มีดาบซามูไรหมุนได้ หมุนได้ควงได้นะ แบบเคยเล่นอันนี้เป็นสินค้าเก่าแล้วก็มี เอ่อ แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงอาวุธอาวุธไมค์ครับนั่นนี่อาวุธไมค์ครับก็ยังเหมือนเดิมเด็กๆก็ยังสนใจเหมือนเดิม ก็ของเล่นแล้วเราก็จะมีขนมลูกกระตาขนมลูกกระตาเราก็จะมีหลายแบบ มีรสแตงโม มีรสเป็ดน้อยมีลูกบอลมีลูกกระตาและเราก็จะมี ขนม อร่อยอร่อยลูกอมยักษ์ แล้วก็มีพี่นุกพูดได้ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมเหมือนทุกๆปีที่เราขายมาก็จะมีพี่นุกพูดได้อยู่กับเรา เสร็จแล้วเราก็จะมีอาวุธไมค์ครับอาวุธไมค์ครับจะเป็นกระบองรุ่นนี้จะมาใหม่เป็นกระบองเป็นกระบองเวลา เวลาเล่นแบบง่ายๆนะ ทุบทุบเสร็จแล้วมันก็จะพองเป็นดาบยาวๆ ของเรานี่เป็นสินค้ามาใหม่พร้อมกับ Pop It มาใหม่ แล้วเราก็จะมีสักลายมาอีกด้วยนี่ สักลายทำไผไผชอบสักลายนี่ ก็จะมีสักลายมาให้เล่นนำ ปีนี้เรามีมีของใหม่หลากหลายอย่างหลายแนว แล้วก็จะมีสติกเกอร์ของ เอ่อ ดาบพิฆาตอสูร สติกเกอร์ของดาบพิฆาตอสูรเหมือนเดิม ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมอันนี้ แล้วก็จะมีดาบพิฆาตอสูรอีกอันนึงอันใหญ่ อันใหญ่สดใสกว่าเก่านี่ ดาบพิฆาตอสูร เพราะช่วงที่ก่อนเราจะปิดโควิด เอ่อของดาบพิฆาตอสูรจะขายดีมาก เป็น เป็น เป็นของเล่นที่ ฮิต ฮิตยาวมากจนถึงเราปิด แล้วเราก็จะมี เอ่อ อันนี้ก็เหมือนเดิม นี่คืออะไรวะ เอ่อ
สลาม
อืม นี่คือสลาม นี่คือคือสลามที่เด็กๆก็เล่นตลอด เล่นไม่ไม่ไม่เคยหยุดเล่นตลอดมา เล่นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีของเล่น เป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์แปลงร่าง หุ่นหุ่นยนต์แปลงร่าง ที่เราเล่นกัน กันมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะมีลูกโป่ง ลูกโป่งไม่ใช่ลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะ เป็นลูกโป่งเป่าเป็นลูกธรรมดานี่แหละ เสร็จแล้วตอนนี้เฮากะ ของทุกอย่างเฮากะเสร็จแล้วเตรียมพร้อม รอเปิด รอมือเปิดเนาะวันที่ยี่สิบนี่เฮาจะเจอกัน เบิ่งแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของยายแว่นเด้อ โอเคเนาะ เจอกันวันที่ยี่สิบ สวัสดีค่ะ ยายแว่นชาแนล